อบกินตัวเล็กอ่ะ
นี่เลยแก แกเข้าอีก
เออ กลางอ่ะ
กูยังไม่หมดนะ
ได้กินแล้วใช่ไหม
หัวใจอ่ะ
อะ
หัวใจยังไม่หมดนะความรู้สึกนะ
ยังไม่หมด เอาไว้ก่อน ชอบกินเด็กๆอย่างนี้ โหเด็กขนาดนี้ สงสัยพี่จะติดคุกแล้วมั้ง
ติดวันเดียว
พรุ่งนี้เช้าปล่อย
ยิงเป้า
นี่กูเลือกผิดไหมเนี่ย
ดอก
แต่ว่าเธอชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อมีรูจ้ะ
มีรู
จ้ะ
มีนามสกุลไหม
รูบี้
ว่ามีรูดันบี้นะมึงอะ ร้องเพลงคู่ได้ไหม
ร้องได้หมดเลยค่ะเพลงพี่เพลงเยี่ยเพลงสดได้หมดเลยค่ะ
พี่ซ้อมมาหมดทุกอย่างเลย
โอ้ จริงนะ ได้หมดเลยนะ
ค่ะ
กินอะไรแล้วเธอที่งามแสนงาม
กินน้ำเข้าไป
กินอะไรแล้วเธอที่สวยแสนสวย
กินกล้วยเข้าไป
กินอะไรแล้วเธอที่ดีแสนดี
กินไข่เข้าไป
ว่าในปากมึงเหม็นจังเลย
กินแกงขี้เหล็ก
อ๋อ
รสชาติดีที่รักเราคงรักกันไม่ได้
เพราะว่าจังใด
เพราะแม่มึงเป็นกะหรี่
นั่นไงเป็นไงชอบเด็ก
ไปกับการตีนไปเมื่อ ไปนะ อีตัวนี้ดีกว่าพอฟัดพอเหวี่ยงไป
บอกแล้วเด็กๆเนี่ยมันลามถึงแม่เลยล่ะ แต่อย่างนี้เนี่ยเป็นเพื่อนแม่ได้
เราจะไปคิดมากทำไมแล้วก็เป็นของตายอยู่ดี
เอากูตายแล้วเหรอ
เห็นไหม
ฮะ
พระเอกน้องบิ๊กกับนางเอกน้ำเพชรเขาตบจูบกันเราทำแบบนั้นเลย
แล้วอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เล่นอย่างนั้นเลย
จัดมา
เอาแล้ว เฮ้ย คู่นี้ไม่รู้ว่าใครเป็นผัวเป็นเมียกันแน่ครับ มึงช่วยแบกมันไปทีวะ มา จบการแสดงกันต่อครับพี่น้อง เฮ้ย